สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ
บทความพิเศษโดย อาจารย์กุดซีย์ พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญความเมตตาใจพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังผู้ติดตามรายการเสียงอิสลามทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้บทความพิเศษกลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้ตอกย้ำซ้ำเตือนหรือตอกย้ำซ้ำทวนทั้งตัวผมเองแล้วก็พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับให้เราได้ยึดมั่นในหลักการของอัลอิสลามตามกิตาบุลลอฮ์ตามอัลกุรอานและก็ตามสุนนะห์หรือแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับขอชุกรต่ออัลลอฮ์มากๆที่วันนี้นะครับอัลลอฮ์ให้อากาศเราหายใจนะครับอัลลอฮ์ให้เราหายใจออกซิเจนของพระองค์อย่างบริสุทธิ์เราไม่ได้เสียสตุ้งสตังนะครับในการที่จะได้ต้องซื้อออกซิเจนของอัลลอฮ์เลยนะครับอากาศเนี่ยไม่ต้องขออนุญาตใครหมายความว่าผมไม่ต้องขออนุญาตคนหนึ่งคนใดที่เป็นมนุษย์ว่าขออนุญาตหายใจนะครับขออนุญาตใช้ออกซิเจนนะครับเราไม่ต้องขออนุญาตเพราะว่าไม่ใช่ของมนุษย์แต่เป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับฉะนั้นของบางอย่างนะครับก็เป็นของอัลลอฮ์หมดเลยดวงตาเราก็ของอัลลอฮ์หูเราก็เป็นของอัลลอฮ์นะครับอวัยวะเราต่างๆในร่างกายก็เป็นของอัลลอฮ์หมดถ้าหากว่าเป็นของเรานะครับเราก็ควรจะรักษามันไว้ได้นะครับแต่พอเวลามันไม่ใช่ของเราเนี่ยต่อให้เรารักษามันยังไงนะครับพอถึงเวลามันก็เป็นไปตามที่อัลลอฮ์ตะอาลากำหนดเพราะว่ามันเป็นสิทธิของพระองค์ที่พระองค์นั้นจะค่อยๆเก็บไป บางคนเนี่ยไม่เคยใส่แว่น นะครับแต่พออยู่ไปอยู่วัยก็ต้องใส่แว่น สายตาก็อาจจะสั้นลง นะครับบางคนสายตาก็อาจจะยาวขึ้น นะครับฉะนั้นโรคทางสายตานี่มีทั้งสายตายาวก็ถือว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งสายตาสั้นก็ถือว่าเป็นโรคชนิดหนึ่ง แล้วถามว่าถ้าเป็นของเราอะเราอยากจะเป็นปกติสายตา ไม่ต้องใส่แว่นนะครับเราควบคุมมันได้เราดูแลมันได้แต่ความเป็นจริงเป็นไปได้ไหมครับ ความเป็นจริงก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าสายตาดวงตานี้เป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น เมื่อเรารู้แล้วสายตานี้ดวงตานี้เป็นของอัลลอฮ์ ใช้ดวงตานี้สายตานี้ นะครับไปในทางที่ดีให้มากๆเอาตาอ่านอัลกุรอานให้มากๆเอาตาอ่านหนังสือตำรับตำราเกี่ยวกับศาสนาให้มากๆเพราะดวงตานี้เป็นของอัลลอฮ์อย่าให้ดวงตานี้มีของมัสยิดเยอะๆหูก็เป็นของอัลลอฮ์บางคน ตอนแรกๆก็ได้ยินดี พอไปไปมาๆอายุเยอะขึ้นก็หูชักตึงขึ้นตึงขึ้นอัลลอฮ์ค่อยเก็บ เพราะอะไรที่ตึงก็อาจจะมีสาเหตุมาจากไหนล่ะฟังเพลงเยอะนะอัลลอฮ์ก็อาจจะทดสอบให้หูตึง นะครับในตอนบั้นปลาย นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเป็นของเราล่ะเราก็อยากจะหูดีตลอดแต่ปรากฏว่าเวลานี้หูมันเริ่มตึงเริ่มตึงขึ้นเพราะอะไรเพราะมันเป็นของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็เริ่มที่จะเก็บมันไป นะครับนอกจากหูจากตา นะครับและอวัยวะต่างๆในร่างกายของเราบางคนนะครับก็ ถ่ายไม่ค่อยจะออกเพราะอะไรเพราะว่าระบบในร่างกายของเราเนี่ยมันเริ่มเสื่อมเริ่มไม่เหมือนเดิมนะครับฉะนั้นจะกินอะไรเข้าไปเราก็ต้องระมัดระวังนะครับดูแลรักษาสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้มาให้ดีนะครับแล้วก็ให้คิดดีกับพระองค์มากๆนะครับให้คิดดีกับพระองค์ให้สรรเสริญอัลลอฮ์มากๆให้แสดงการ ยิ่งใหญ่ นะตักบีรให้อัลลอฮ์มากๆนะครับตะฮมีดมากๆตะฮลีนมากๆนะครับให้ตัสบีฮ์มากๆเพราะว่ามันจะทำให้น้ำหนักตราชูของเราในวันกิยามะฮ์เนี่ยจะได้มีมากๆและเราก็จะได้เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จณวันนั้น พี่น้องครับ เราคุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของการโกหกให้กับอัลลอฮ์การโกหกให้กับท่านรอซูล นะครับถือว่าไม่ใช่เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ และผมก็ได้นำเสนอให้พี่น้องฟังนะครับว่า การ ที่เรา พูด นะครับถึงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องใดก็ตามแต่และเรื่องนั้นเนี่ยเราคิดเอาเองแล้วเราก็ดันไปอ้างว่ารอซูลพูด นะครับเราได้ยินคนหนึ่งคนใดเขาพูดมานะสาสาว่าสาสาว่ารอซูลพูดเราก็ไม่เคยไปอ่านเราก็ไม่เคยไปศึกษาแล้วเราก็ดันหยิบคำพูดนั้นไปสอนคนอื่นแล้วก็บอกว่ารอซูลพูด นะครับรอซูลพูดอย่างนี้นะรอซูลพูดอย่างนี้นะทั้งๆที่เราพูดออกไปเนี่ยรอซูลไม่รู้เรื่องเลย นะครับ การ ที่เรามีพฤติกรรมอย่างนี้นะครับไปอ้างว่า รอซูลพูดทั้งๆที่รอซูลก็ไม่ได้พูดรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าจงเตรียมที่พำนักของเราไว้เลยไว้ไว้ในนรก นะครับการไปอ้างคำพูดของศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับในเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ตามแต่ ก็ต้องอ้างให้ให้ถูกต้องให้มีที่มาที่ไป นะครับให้เป็นการอ้างมาจากหะดีษที่ซอฮีฮ์ถูกต้องนะครับไม่ใช่เป็นคำพูดลอยๆไม่ใช่เป็นคำพูดภาษาไทยที่เขียนในหนังสือนะเป็นภาษาไทยหาที่มาที่ไปคนรายงานหะดีษก็ไม่ได้ นะครับ คนบันทึกหะดีษก็ไม่มีนะครับ แล้วก็กลายเป็นการอุปโลกขึ้นมาแล้วก็ไปให้ร้ายกับท่านรอซูลอย่างเงี้ยพี่น้องต้องระมัดระมัดระวัง หรือสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้สอนมารยาทที่ดีงามให้แก่พวกเรานะครับในเรื่องของการที่เราไปได้ยินนะครับ เรื่องหนึ่งเรื่องใดมาจากที่ใดก็ตามจะเป็นเรื่องในบ้านของเราก็ดีจะเป็นเรื่องในองค์กรของเราก็ดี นะครับจะเป็นเรื่องของบุคคลระหว่างเรากับเพื่อนเราก็ดีแล้วการที่เราไปเล่าทุกเม็ดขออนุญาตใช้คำว่าทุกเม็ดนะครับฟังแล้วเข้าใจง่าย ไปเล่าทุกเม็ดไปเล่าทุกตอน ไปเล่าอย่างละเอียดให้กับคนซึ่งที่อยู่ข้างนอกเขาฟัง นะครับโดยที่เจตนาของเราเนี่ยไม่ดี เจตนาของเราเนี่ยไม่ดีไปเล่าต้องการทำลายองค์กรต้องละต้องการทำลายชื่อเสียงคนในองค์กรต้องการทำลายชื่อเสียงคนในครอบครัว การไปเล่าซะละเอียดอย่างนี้เนี่ยพี่น้องนั่นนบีก็บอกเตือนเอาไว้ว่ากะฟาบินมารอิกะดิบัน มันเป็นการเพียงพอแล้วที่คนคนหนึ่งถือว่าเป็นคนโกหก ถือว่าเป็นคนโกหกเลยนะทำไมล่ะครับก็พฤติกรรมก็คืออายุฮัดดิซาบิกุลลิมาซามียไปเล่าไปพูดทุกๆสิ่งที่เขาได้ยินมานะครับ พี่น้องครับก็ต้องไตร่ตรองก็ต้องคิดพิจารณาให้ดีนะครับเราจะพูดอะไรไปนะครับ เราจะเล่าอะไรให้ใครฟังก็ต้องบวกลบคูณหารให้ดี ผลดีกับผลเสียที่มันจะเกิดขึ้นและตามมาที่หลังเนี่ยอันไหนมันเป็นผลดีอันไหนมันเป็นผลเสีย พี่น้องครับไม่ใช่สักแต่เล่าอย่างเดียวเลย นะครับแล้วบางคนที่ไปเล่าเนี่ยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ไปเล่าเนี่ยบางคนเติมอีกต่างหากนะพี่น้อง เนื้อหาที่ฟังมาเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกเติมเขาเรียกว่าทำบิดาต่อเติมต่อเติมเนื้อหา นะครับให้เรื่องมันเข้มข้นหน่อยให้เรื่องมันมันอีกนิดนึง นะครับในการไปเล่าให้คนอื่นฟัง พี่น้องครับพฤติกรรมของเรานี่กำลังเป็นคนโกหกเป็นพฤติกรรมไม่ดีเป็นพฤติกรรมที่เรานั้นจะต้องหลีกเลี่ยง แล้วก็ออกห่าง นะครับจากพฤติกรรมอย่างนี้ นะครับ เราเนี่ยถ้าใครมาเล่าให้เราฟังอย่างนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์กรใดก็ตาม พี่น้องครับถ้ามันเล่าชั่วโมงนึงไม่เลิกเนี่ย เราก็ต้องเตือนนะเฮ้ยนี่มึงเล่นเล่าละเอียดขนาดนี้เลยไง ต้องเตือนนะครับต้องบอกมันด้วยว่าเฮ้ยการเล่าละเอียดขนาดนี้เนี่ยโอ้โหเล่าซะละเอียดอย่าเป็นคนที่ชัยฏอนชักนำคนฟังอ่ะอย่าเป็นคนที่ชัยฏอนชักนำแหมสาอร่อยชัยฏอนมาชักนำนะเอ้ยมึงเล่าให้ละเอียดเลยมึงว่ามาให้ละเอียดเลยเห็นไหม คนฟังเนี่ยถ้าชัยฏอนชักนำมันก็จะมีความรู้สึกอย่างนี้มีความรู้สึกว่าอยากฟังโอ้โหละเอียดเลยยิ่งไอ้ไอ้ไอ้ครอบครัวนี้ด้วยยิ่งไอ้บ้านหลังนี้ด้วยยิ่งไอ้โรงเรียนนี้ด้วยแหม เราไม่ชอบอยู่แล้วเราก็ยิ่งอยากฟังนั่นแหละคนฟังอย่างนี้แหละชัยฏอนมันกำลังชักนำท่านแล้ว ท่านกำลังอร็ดอร่อยไปกับสิ่งที่ที่กำลังร่วมกันสุมหัวกันในการโกหกมดเท็จ นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้องระมัดระวังเพราะอะไรพี่น้องผมเตือนงี้เพราะอะไร เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกไว้ในอัลกุรอานซูเราะห์อัลอิสราอายะห์ที่หกสิบสาม อัลลอฮฺตะอาลาบอกอย่างนี้อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะลาตักฟุมาลัยซะละกะบิฮิอิลมุน และอย่าพูดในสิ่งที่เจ้าไม่มีความรู้ในเรื่องนั้น อย่าพูดในสิ่งที่เจ้าไม่มีความรู้เรื่องในเรื่องนั้น เพราะอะไรครับอินนัสซามะวัลบะศรวัลฟุอาดะกุลลุอูลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลา เพราะแท้จริงหูก็ดีตาก็ดีและหัวใจก็ดีทุกสิ่งเหล่านั้นจะถูกสอบสวนนะอัลลอฮฺตะอาลา หูก็ถูกสอบสวนนะอัลลอฮฺ วัลบะศรตาก็ถูกสอบสวนนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลฟุอาดหัวใจของเรา มันซ่อนเร้นไหมมันจริงใจไหมกับการที่นำเอาเรื่องของคนนั้นคนนี้มาเล่าให้คนอื่นฟังจริงใจไหม มาเล่า ถ้ามาเล่าแล้วทำให้ดีกันประนีประนอมกันทั้งสองฝ่าย มาเล่าในสิ่งที่ดีของทั้งสองฝ่ายปัญหาไม่มีหรอกพี่น้องแต่ถามว่ามีสักกี่คนล่ะที่มาเล่าเรื่องที่ดีของทั้งสองฝ่าย มันมีสักกี่คนคนอย่างเนี้ย มันมีน้อยพี่น้องครับมันมีแต่คนที่แอบแฝงไปด้วยการที่จะเห็นคนอื่นเขาตกต่ำ เห็นคนอื่นเขาล่มจมเห็นคนอื่นเขา เอ่อไม่ได้ดิบได้ดีแล้วก็มันสะใจ ใช่ไหม ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะพี่น้องทั้งหลายต้องระมัดระวังนะเพราะอะไรครับอินนัสซามะวัลบะศรวัลฟุอาดกุลอุลัยกะกานะอันฮุมัสอูลาแท้จริงหูตาและหัวใจทุกสิ่งเหล่านั้นจะถูกสอบสวนนะอัลลอฮฺตะอาลา หนีไม่พ้นหรอกพี่น้องทั้งหลาย หนีไม่พ้นนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผลงานจากพฤติกรรมที่มาจากหูเราได้ยินมากี่วัน ได้ยินมากี่เดือนได้ยินมากี่ปีได้ยินมากี่ครั้งแล้วเรื่องที่ฟังมาน่ะเรื่องอะไร นะเรื่องไร้สาระไหมเรื่องนินทาไหม นะครับเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ไหมถ้ามันไม่ใช่พี่น้องทั้งหลายจะตอบกับอัลลอฮ์ยังไงหูก็ได้รับนี่แหละเจ้าของหูนี่โดนละซวยละงานนี้ เห็นไหมพี่น้องทั้งหลายวัลบะซอรตาก็เหมือนกันไปดูมากี่วันดูมากี่เดือนดูมากี่ปีไอ้เรื่องที่มันไม่ดีเนี่ย ไอ้เรื่องที่มันฮารามเนี่ย นะครับเรื่องที่มันผิดต่อหลักการของศาสนาเนี่ยเป็นยังไงครับ เราหนีไม่พ้นหรอกครับเราก็จะตอบอัลลอฮฺตะอาลายังไงในวันกิยามัตเนี่ยวัลฟูอาดหัวใจของเราเนี่ยจริงใจไหมบริสุทธิ์ใจไหม นะครับในการที่ท่านมาเล่าเนี่ยท่านมาเล่าท่านเล่าเรื่องอะไรท่านเล่าเรื่องของตัวเองหรือเปล่าเปล่าเล่าเรื่องไม่ดีของไอ้ขัวนี่เล่าเรื่องไม่ดีของไอ้องค์กรนี้นะครับเป็นยังไงล่ะครับ ก็กลายเป็นว่าเราจะตอบกับอัลเลาะห์ตะอาลายังไงไอ้เจ้าของตาไอ้เจ้าของหูไอ้เจ้าของหัวใจนะยุ่งเลยพี่น้องทั้งหลาย แต่รับการลงโทษจากอัลเลาะห์ตะอาลาเราจะตอบไม่ได้เราก็กลายเป็นคนที่มีบาปมีความผิด แล้วเราจะไปต่อยังไงพี่น้อง คนที่มีหลักฐานผูกมัดทางด้านตาก็ดีหลักฐานผูกมัดทางด้านหูก็ดีหัวใจก็ดีพี่น้องครับจะเลี่ยงยังไงหลักฐานมันมัดตัวไว้หมดแล้วและไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มาจากผลงานของเรามันจะลอดเร้นการจดบันทึกของมาลาอิกะห์ที่พระองค์สั่งให้มาบันทึกความดีและความชั่วของเราเอาไว้ มันไม่มีหรอกครับแต่ละวันแล้วมันจะวันนี้ วันนี้ไม่ได้รับการจด วันนี้เนื่องจากมาลาอิกะห์พักผ่อนไม่มีหรอกครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นหน้าที่ของมาลาอิกะห์ ลายะซูนัลลอฮะมาอะมะเราะฮุมคุณลักษณะของมาลาอิกะห์จะไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงใช้ ทำหน้าที่ทุกวันแหละครับไม่กินไม่ดื่มไม่พักผ่อนทำตลอดนี่คือคุณลักษณะของมาลาอิกะฮ์ไม่ใช่ลักษณะของมนุษย์ขี้เหม็นแบบเราพี่น้อง นะเหนื่อยเราก็พักแล้วไม่ไหวเราก็นอนแล้วนั่นคือมนุษย์ นะครับนี่ก็คือสิ่งที่อยากจะเตือนพวกเราทั้งหลายว่าอย่าพูดในสิ่งที่เจ้าไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการโกหกซะ เดี๋ยวมันจะเป็นการใส่ร้ายซะ นะครับเราต้องห่างไกล ท่านกอตาดะห์นะครับได้กล่าวเอาไว้ว่าจงอย่าพูดว่าท่านเห็นถ้าหากว่าท่านเนี่ยไม่ได้เห็นสิ่งนั้น เราไม่ได้เห็นสิ่งนั้นซะหน่อยแต่อย่าดันไปบอกว่าเราเห็นเนี่ยพูดได้ไหมท่านกอตาดะห์บอกว่าอย่าพูดอย่างนี้ นะครับและจงอย่าพูดว่าได้ยินถ้าหากว่าท่านไม่ได้ยินสิ่งนั้นไอ้แบบนี้เยอะไหมไม่ได้ยินมาหรอกแต่ว่าโอ้โหมาเติมแต่งซะ นะเหมือนกับได้ยินมา เหมือนกับตัวเองเนี่ยได้ยินมานะครับ เออนี่ก็เป็นสิ่งที่ท่านกอตาดาได้ได้บอกเอาไว้และอย่าพูดว่าท่านรู้ถ้าหากว่าท่านไม่รู้ในสิ่งนั้น นะครับเราไม่รู้ในสิ่งนั้นก็อย่าบอกว่าเรารู้เอ้ยเรารู้เรื่องนี้เรารู้เราเนี่ยไม่ได้รู้เลยในเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องที่มันเป็นเรื่องของเขาเรื่องที่มันเป็นเรื่องขององค์กรเขาเราไม่ได้รู้เลย พี่น้องครับเราก็อย่าดันไปเสอะบอกว่ารู้นะครับเราไม่ได้รู้ในเรื่องของกฎหมายของอัลลอฮ์เลยเราไม่ได้รู้ในเรื่องของการซื้อขายเลย นะครับในหลักการของอัลอิสลามเป็นแบบไหนอย่างไรเราไม่รู้เลยนะครับเราไม่เคยอ่านเลยแต่เราดันไปบอกว่าเรารู้ ใช่ไหมพี่น้องไม่ใช่นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรานั้นจะต้อง พิจารณาสอบสวนตัวเองเพราะแท้จริงอัลลอฮ์ตาลานั้นจะทรงสอบสวนท่านถึงสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดนี่คือคำพูดของท่านกอตาดะ นะครับอัลลอฮ์ตาลานั้นจะทรงสอบสวนทั้งหมดนะครับ ในสิ่งที่เราได้พูดออกไป นะครับได้มีหะดีษอีกบทหนึ่งที่เป็นหะดีษที่เตือนใจพวกเราเหลือเกิน สอนนะครับให้เป็นข้อคิดที่ดีแก่เราเหลือเกินหะดีษบทนี้บอกว่าอะไรอินนัสซิดกอยะฮดีอิลัลบิรริ นะครับ วะอินนัลบิรยะฮดีอิลันญันนะติวะอินนัรรจุลุวะอินนัรรจุละลายัศดุกุฮัตตายะกูนะซิดดีกอ วะอินนัลกะซิบะยะฮดีอิลัลฟุจูริ วะอินนัลฟุจูรยะฮดีอิลันนาร์วะอินนัรรจุละลายักซิบุฮัตตายุกตะบะอินดัลลอฮิกัซซาบะรอวาฮุลบุคอรี มีรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินมัสอูดว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงความสัจจะนั้นจะนำไปสู่ความดี นะครับและแท้จริงความดีนั้นจะนำไปสู่สวงสวรรค์ และแท้จริงชายคนหนึ่งจะมุ่งมั่นอยู่ในสัจจะจนกระทั่งเขาถูกบันทึกณที่อัลลอฮ์ว่าเขาเป็นผู้ที่มีสัจจะ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะครับให้เราเป็นบุคคลที่มีพฤติกรรมนะครับ จากคำสอนของท่านรอซูลใน ช่วงแรกตรงนี้ให้เราเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ที่จะอยู่ในสัจจะจะพูดอะไรก็มุ่งมั่นว่าสิ่งที่เราพูดนั้นต้องเป็นความจริงเราจะต้องไม่โกหก นะครับและเราจะถูกบันทึกนะอัลลอฮฺตะอาลาว่าเราเป็นผู้ที่มีสัจจะ นะครับและแท้จริงการโกหกนั้นจะนำไปสู่ความชั่วพี่น้อง โกหกนะครับจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ๆนะครับและการโกหกที่เริ่มมาจากเรื่องเล็กๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นความชั่วทั้งสิ้น และแท้จริงความชั่วนั้นเนี่ยจะนำไปสู่นรกของอัลลอฮ์ และแน่นอนว่าชายคนหนึ่งจะมุ่งมั่นอยู่กับการโกหก คนบางคนนี่ชอบขี้หกนะครับชอบโกหกมุ่งมั่นที่จะโกหกอยู่ตลอดเวลา นะครับจนกระทั่งเขาถูกบันทึกนะอัลลอฮ์ตะอาลาว่าเขาเป็นผู้ที่โกหก พี่น้องครับเราเนี่ยถ้ามองในมิติของสังคม แล้วเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบโกหกเราทำงานอยู่ในองค์กรในองค์กรหนึ่งองค์กรใดก็ตามแต่ถ้าเราโกหกแล้วเขาจับได้ แล้วตอนหลังๆมานะครับหัวหน้าของเราจับได้เพื่อนร่วมงานของเราจับได้ว่าเราชอบโกหกพี่น้องครับถามว่าเราจะ มีชีวิตอยู่ในองค์กรนั้นอย่างมีความสุขจะทำงานอยู่ในองค์กรนั้นอย่างมีความสุขไหมไม่มีหรอกครับ เขาก็จะไม่ไว้ใจเราเขาก็จะ ไม่ไว้ใจเราไม่ไว้วางใจ ในให้เราทำงานไม่ไว้วางใจที่จะให้เราดูแลในเรื่องที่สำคัญสำคัญต่างๆเพราะเราเป็นคนที่ชอบโกหกและในที่สุดนะครับเราอาจจะเป็นบุคคลที่ความโกหกมันจะพาเราไปสู่ความพินาศเขาอาจจะเราไล่เราออกจากงานด้วยซ้ำไปอันเนื่องมาจากเรานั้นเป็นคนที่โกหก ฝากกับพี่น้องไว้ด้วยนะครับว่าเรื่องการโกหกเนี่ยเราต้องมาเตือนคนในครอบครัวของเราเตือนลูกเตือนหลานของเราเตือนคนที่เป็นญาติใกล้ชิดและอยู่ในบ้านหลังเดียวกับเราว่าอย่าเป็นที่คนที่โกหกเพราะความโกหกนั้นจะนำไปสู่ความพินาศวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ กุดซีย์ พันธ์ประเสริฐชัย
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา